โรงเหล็กแห่งความทรมาน สวัสดีเหล่า survivor ทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight จ้า รอบนี้ฉันมากดโซโล่นะคะ โดยเล่นเป็นแนนซี่ มาดูว่าวันนี้เราจะรอดหรือเปล่า เสียงอะไรอ่ะ เห็นฉันละ มันมีรูนน่ะ The Legion โอ้ยอีเคสโดนละ นางชิ่งอ่ะ โอ้ยอีดอกเอ้ย มันชิ่งไปหาเพื่อนนะสิ แล้วติดสถานะด้วยนะ ห้ามฮิวด้วย เอาไม่มาปั่นเหรอวิ่งหนีทำไมคะงง เอ้า อีนี่ฉันว่าปั่นด้วยวิ่งหนีเฉยเลยงงมาก ตายแล้วไม่มีใครไปช่วยเพื่อนเลย ฉันไปเอง ชิบหายแล้วโดนจิ้มแล้วด้วย โอ๊ย ไปไล่คนอื่น ฉันนึกว่าตรงนี้เป็นหน้าต่างอ่ะ ฉันเห็นเหลืองๆอ่ะ ไม่เอานะเพื่อน ฉันขอโทษ ฉันไม่ตั้งใจส่องไฟฉายใส่เธอ ไม่รู้เขาจะมาช่วยเราหรือเปล่านะ โอ้ยอีนั่นโดนละ ว่าละ คนที่โดนจิ้มเราน่าจะวิ่งเข้ามาเลย ลมละอีเดอีบัตตี้ นี่สารแหน่ดีนะ นี่แน่ ฉันไปเล่นตรงนี้ ตรงนี้มีไม้ ทันไหมวะ ไม่ทันแน่เลย อีบ้า ทำไมมาไล่ฉันคนเดียววะ เกมเล่นตั้งหลายคนน่ะ มาไล่ฉันคนเดียวทำไมงง ไล่คนอื่นบ้างเหอะขอร้อง จิวช่วยด้วย พี่จิวพาความชิบหายมาให้ฉันละ กระท่อมมีคนใช้ไม้ไปแล้วด้วย ฉันตายแน่ลาก่อน โอ้ยเหมือนมาจูให้คนอื่นเขาว่างงมาก ลาก่อนพวกหน้าเทา ดูซิว่าพวกเขาจะรอดกันหรือเปล่า ได้ทั้ง4เครื่องเลยนะ เหลืออีกเครื่องเดียว อีเคทเล่นสบายมากเลยอ่ะ โทเทมไฟก็ไม่ได้แกะ คนนี้เอาอะดรีนาลีนมาเอ้ย ไป ไม่ได้ออกประตูเป็นคนอื่นเลยอ่ะ เล่นเกมไหนก็โดนไล่โดนไล่ตลอดไม่เข้าใจเลย ก็เล่นปกตินะ ทำไมเขาถึงใจร้ายกับเราแบบนี้ แล้วอีนี้เข้าตู้ทำไมคะงง เปิดเลย ระวังโนวันนะ มีการย้อนกลับไปอีก ไว้ อีกคนนึงอยู่ไหนอ่ะ มีฉันคนเดียวที่ตายงงมาก กวักมือเรียกใครคะ เรียกวิญญาณฉันหรองง ดูคะแนนหน่อย คาบเส้น